เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวและมาแนะนำให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับ Toyota Revo 2.8 ตัว G นะคะ ขับ 4 คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ได้เกียร์ Auto ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปดูรายละเอียดค่าตัวในคลิปเลยนะคะ บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้และสนใจคันนี้นะคะ เอาไปเลยส่วนลด 30,000 บาทนะคะสำหรับใครที่จะซื้อรถกับจ๊ะจ๋าวันนี้นะคะ ได้ส่วนลดมากๆเลยนะคะคันนี้ค่าตัว 759,000 บาท ถ้าได้ส่วนลดกับน้องจ๊ะจ๋าไปอีก 30,000 บาทนะคะ ค่าตัวเหลืออยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียง 14,000 บาทนะคะ อันนี้ฟรีดาวน์ไม่ได้ใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็จะพามาดูรอบคันนะคะ รายละเอียดสวยๆสดๆใหม่ๆนะคะ กับรถของเรานะคะ บอกเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรีนะคะกับขับฟรี 90 วัน หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีแคมเปญพิเศษนะคะของทางแบงค์นะคะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดอกเบี้ยถูกๆ ชนๆ ป้ายแดงไปเลยนะคะ สภาพภายนอกภายในรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แล้วมีหลังคาแคลิบอยนะคะ หรือใครไม่ต้องการนะคะ เราสามารถถอดออกให้ลูกค้าได้นะคะสำหรับหลังคาแคลิบอยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ความสวยความเดิมของรถคันนี้ ซึ่งรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ยคะทุกคันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะ ได้ของแท้ของเดิม body เดิม standard โรงงานแน่นอนนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมกับไฟ multi-reflector นะคะ และไฟ daytime running นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมปี 2017 นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ทะเบียนนี้นะคะค่อนข้างสวย 4110 นะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะสำหรับคนที่ใช้ลุยๆนะคะ ลุยโคลนลุยเขานะคะ หรือชอบความแรงชอบความตอบโจทย์ในการขับขี่นะคะ คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญราคาได้ส่วนลดตั้ง 30,000 บาทนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ อีกด้านนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้แม็ก standard นะคะ โรงงานเป็นแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้ได้สกรู 6 รูนะคะมาพร้อมยางดันลอปนะคะ ซึ่งตัวยางนะคะตัวนี้นะคะยางตัวนี้ได้ปี 2019 นะคะ ได้ยางปี 2019 นะอ้อขออภัยนะคะยางปี 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 07 นะคะ ของปี 21 ซึ่งดอกยางนี้สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียเงินนะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะคันนี้อาจจะตอบโจทย์กับลูกค้าหลายๆท่านคนที่มองหารถมือสองสภาพดีไมล์น้อยราคาดีนะคะวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มีมาเสิร์ฟให้ลูกค้าทุกๆท่านแล้วนะคะมาดูด้านข้างกันบ้างกันต่อนะคะก็ได้ฟิล์มนะคะตัวนี้ติดมาแล้วนะคะของ standard โรงงานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ฟังก์ชันมาก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะคะรวมมาถึงตัว Smart Entry นะคะหรือว่าเปิด นะคะปิดในตัวเดียวกันเลยนะคะตัวนี้นะคะในส่วนของ บันไดทางขึ้นนะคะขึ้นสะดวกสบายนะคะสภาพค่อนข้างใหม่ไม่ชำรุดนะคะนี่คือของแท้เดิมๆส่วน Carryboy นะคะตัวนี้เป็นของติดตั้งมาจากโรงงานนะคะสำหรับคนไหนที่บอกว่าอาจจะตอบโจทย์ในการขับขี่ในการใช้งานนะคะขนของค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวเดินทางไกลๆนะคะบอกว่ามีหลังคานะคะดีแล้วก็คันนี้ก็ไม่ต้องถอดออกหรือลูกค้าคนไหนบอกว่าไม่ต้องการน้องจ๊ะจ๋าสามารถถอดออกให้ได้นะคะส่วน liner นะคะก็มีมาแล้วนะคะคันนี้แต่บางคันอาจจะไม่มี liner มาให้นะคะขึ้นอยู่กับว่า เดิมๆนะคะของรถเนี่ยมายังไงนะคะเราก็ต้องขายแบบตั้งขายแบบนั้นนะคะส่วนด้านท้ายนะคะตัวนี้ก็ได้ไฟของไฟ standard เลยนะคะของไฟท้ายนะคะโลโก้โตโยต้านะคะไฟท้าย ดวงตาที่3ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะคะของบันไดทางขึ้นนะคะก็เป็นของ standard สภาพยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะขอบคุณลูกค้านะใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะคะตอนนี้เหลือแค่2คันนะคะเท่านั้นสเปคนี้สีนี้นะคะเกียร์ Auto มีแค่2คันให้เลือกเท่านั้นชั่วโมงนี้นะคะใครอยากได้จริงๆนะคะก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะหรือติดต่อเข้าเบอร์ส่วนกลางเพชรยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดี support บริการลูกค้านะคะทุกๆท่านเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ 24,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลยนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลยนะคะวันนี้ก็ฟรีดาวน์ไปเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะดอกเบี้ยก็ชนป้ายแดงด้วยนะคะเพราะว่าคันนี้ผ่านการตรวจสภาพเป็นรถโดนใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพสามารถตรวจสอบและเช็คนะคะได้เลยนะคะโดยผ่านบริษัท Apple นะคะ มาดูภายในนะคะ ฟังก์ชันภายในของตัว 2.8 ตัว G ได้อะไรบ้างนะคะน้องจ๊ะจ๋าลูกค้าหลายท่านนะคะก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะนี่เลยดูกันชัดๆเลยนะคะ สมกับราคานะคะ 729,000 บาทนะคะอันนี้ได้ส่วนลดกับน้องจ๊ะจ๋าไปแล้วนะคะก็ได้เบาะหนังนะคะได้เบาะหนังสีเทานะคะส่วนเบาะข้างเบาะคนขับเนี่ยจะได้ปรับไฟฟ้านะคะ6ทิศทาง นะคะตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะสภาพรถไม่ช้ำสภาพสวยๆเดิมๆนะคะน่าใช้งานน่าสนใจนะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็ได้เป็น multifunction นะคะตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามี cruise control หรือยังนะคะตัวนี้น่าจะยังมี cruise control เนาะก็ตัวนี้นะคะหน้าจอมอง แผนที่นะคะหรือว่าจอเนมองกล้องถอยหลังใส่ SD card ให้นะคะตัวนี้เรามีไปให้ทุกคันเลยนะคะ ก็เครื่องเล่น VCD ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ได้พร้อมกับแอร์อัตโนมัตินะคะ ช่องวางของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ คือค่อนข้างกว้างนะคะ ขับขี่สะดวกสบายนะคะ ด้วยความที่เป็นตัว G แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ สภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ใครอยากได้สภาพเดิมๆโรงงานนะคะ standard โรงงานของแท้ของเดิมทั้งหมดนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ คันนี้ไม่มีตกแต่งอะไรมาเลยนะคะดูจาก เบาะด้านหลังนะคะของห้องผู้โดยสาร ก็คือไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เบาะนิ่มๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่ช้ำไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ รวมไปถึงตัว headroom นะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านมากนะคะ ลูกค้านะ อันนี้คือรถเกรด A นะคะ ของทางเราโดยผ่านการตรวจสภาพนะคะ รถโดนใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าคนไหนถ้ามาจองหรือมาจัดไฟแนนซ์ชั่วโมงนี้ก็เอาไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.594 ปี 5 ปี 2.79 6 ปี 2.99 7 ปีก็ 2.99 เช่นกันนะคะ ผ่อนถ้า 7 ปีนะคะ แล้วได้ดอกเบี้ย 2.99 นะคะ เพราะฉะนั้นผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกมากนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยชนป้ายแดงนะคะ ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแคมเปญพิเศษจากทางแบงค์นะคะ ให้มาเวลาจำกัดเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มี ที่วางแผนที่จะซื้อรถมือ2ฟรีดาวน์แล้วก็อยากได้ดอกเบี้ยชนป้ายแดงนะคะ ช่วงนี้ต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะไมล์วิ่งไปเพียง 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นรถปี 2017 นะคะ ผ่านมากี่ปีเอ่ย ผ่านมา 5 ปีนะคะ เวลาผ่านมาประมาณ 5 ปีก็เฉลี่ยวิ่งปีละ 10,000 20,000 โลนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานปกติเลยนะคะสำหรับรถทั่วไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถ หน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะปลดประจำการมานะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์ไมล์วิ่ง 120,000 กิโลนะคะ ถามว่าคันนี้นะคะ เปลืองน้ำมันไหมนะคะ เครื่อง 2.8 ผมกลัวมันเปลืองน้ำมันนะคะ เปลืองขึ้นมาเล็กน้อยไม่ถึงกับมากถึงกับขนาดสูบเนื้อสูบหนังเจ้าของคนขับนะคะ ไม่ขนาดนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอัตราการขับขี่อัตราการเร่งของแต่ละบุคคลนะคะ คุณลูกค้านะ ก็มาดูเครื่องยนต์เลยนะคะ แล้วก็สภาพของคานหน้านะคะ ไม่เคยชนนะคะ สภาพคานหน้าน็อตยังอยู่ตัวเดิมทั้งหมดนะคะน็อตคานหน้านะคะคานยึดหม้อน้ำนะคะ ก็มีสีแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้นะคะ ของเดิมแท้ทั้งหมดจากโรงงานไม่เคยชนแน่นอน ฝาน็อตกระโปรงไม่มีแกะนะคะ ให้ดูกันชัดๆว่า รถที่จ๊ะจ๋ารีวิวแต่ละคันนะคะ มีตำหนิตรงไหนนะคะบกพร่องตรงไหนนะคะก็แล้วแต่สภาพแต่ละคันแต่เรื่อง โครงสร้าง body เดิมแล้วก็เรื่องเข็มไมล์นะคะตรงนี้ของเดิมของแท้แน่นอนเพราะว่าเราไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะคะสำหรับรถทุกคันในเพชรยนต์นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะขอฝากไว้ด้วยกับรถสภาพสวยๆคันนี้นะคะปี 2017 2.8 ตัว G นะก็ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อเชื้อเพลิงดีเซลได้เกียร์ Auto ได้ 4 ประตูนะคะราคา 759,000 บาทได้ส่วนลดไปอีก 30,000 บาทนะคะเหลือแค่ 729,000 บาทเท่านั้นแถมดอกเบี้ยยังเริ่มต้น 2.59 ทุกอย่างนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขทางธนาคารกำหนดนะคะแต่ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าสามารถ support และช่วยเหลือลูกค้าได้ทุกท่านแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ